กราบสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่เจสีลีโอเด้อจ้า มาดำนาซอยสาวันจ้ามื้อนี้ดำนาซอยสาวันคนหลายหลายผู้พนักงานเต็มเจือกเพือก เต็มเจือกเพือกบ่าวแป๊บกระไถหน้าไป สิประทันคนงานดำ รถไถสองคัน
คนงานเยอะ
คนงานเยอะ พักกินน้ำจ้าพี่น้องพักกินน้ำค่ะ แดดแดด
ลงให้เดียวกันเลย
ดำหน้าเพราะว่าแดดแดด แดดโพดโพ สวัสดีนายลีโอ
สบายดี
ชุดพร้อมนะคะ
ทุกทุกคน
ชุดพร้อมนะคะชุดกันปริง
มาดำหน้ารับจ้างเฮ็ดจั่งใดซะ
เขาว่าสองพ่อเมียเนี่ยบ่คือหมู่ รับจ้างกินอย่างกินกินต้มไก่เซโออีซี่
กินต้มไก่มาเชียวมาละ
เอาหน้าสาวันจะไปกินห้องแม่เสี่ยว
อะอำมาลาอยู่ไส อ้าว
อันนี้บ่แม่นหน้ามาลาตอนนี้ดำหน้าสาวัน ยังอีกโดน ยังอีกโดน สวัสดีพ่อใหญ่สร้าง
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ก็แล้วเนาะ
โดย
<laughs> แล้วไว้แล้วขนาดนี้ ป้าป้าเฮาลงมาดำอาหารนี่เฮ้ย ลงมาดำให้นี่เลยไป จืดๆไปเลยนี่ค่ะผู้เจือกเพือก เห็นอยู่บ่คะพี่น้อง เห็นอยู่บ่คะ อาเซิร์ลงก่อนอ้าลงมา พนักงานเพิ่นเป็นสาวผมจะ ลงดูมันเห็นบ่
อ่ะไปไป
ฮะ ลงซิว่ามันเห็นไหม โทรศัพท์ฉันเอียงๆเนี่ย เห็นอยู่ ทำเลยจ้า
แข็งคัก
ฮะ สิแข็งอีหยังขั้นแข็งกับโยมย่องย่องคือไม่เสี่ยวอามาลาบอกนั่น
คัก
ไม่เสี่ยวอามาลาบอกว่าให้เฮ็ดอะไร ลงรถจ้าพารถจ้า ทำให้ได้
นี่มาดำอยู่แก่ไปซอก็ถาม
มันต้องโยกโยกโยก โอ้โห สิบโมง สิบโมง เอาไปไปเลย
ครับท้อง เที่ยงจะก็แล้วไหน เวลาเราเตะเลย
ถ้าถ้าเขาจ้างแห้งกับเมียนแต่ว่า ก็พอแล้วถ้าเขาจ้างอ่ะ ฮักคอขาดไปเลย จากเวลาแบบมาหอ
ล่อดำหน้าอำมาลาล่อหักข้อตาย ได้แล้ว ข่อยก็ไม่เห็นลง หมวกกับใส่ ใบมันใหญ่แต่ว่าบ่คัก มันบ่เจ็บ เอาแต่เราบอกเราหาเลยเนาะเราดำเลย เฮ้ย ฮะ
เออเริ่ม ยอ
หน้าจอว่างงาน
ต่อให้คนจะเยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ
ไงเจ๊
ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ
ของเราสองคน
กะสบายดีเจ้าค่ะดำนะเจ้าค่ะบ่แม่นดำนาตัวเองนะเป็นบ้าเป็นบอ
สบายดี
สวัสดีค่ะ ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะเจ
ไผสรุปให้เฮาผ่านหรือเจ้าสิผ่าน
<laughs> ก็เธอเป็นเจแล้วไง
เย่ว่าสั่นโอ้
ของสาวันผ่านกอดกอกเอเซนเรียบร้อย
ย กอกแต่ยังบ่ผ่าน
รออนุมัติ เออ วันหนึ่ง
ผ่านมาสองมื้อแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่สี่แล้ว
วัดไหนก็เป็น
เหรอ
แม่นจักสิผ่านหรือบ่ย่อตรวจสอบเดือนหนึ่งบ่จ้ะ
บ้า
สามสิบ
มือเดียวเท่าน่ะ
เฮากรอกแล้วแล้วมันก็ ยังตรวจสอบ
เธอกรอกเอง
แม่มาเกาะผิดบ่
กรอกกับเบาบ่อย
โอ้ยแห้งกะเล่ไว้แต่ว่าพัดบาบ่อยกรอกหา
หากกรอกเป็นภาษาอังกฤษแต่มื้อนะ Excel เป็นภาษาอังกฤษบ่จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยในไส
ไม่มีแต่ภาษาอังกฤษค่ะเอเซน
บ่มันแบบอยู่ทางนอกมันนั่นเด้ สิว่าจั่งใดนะ ถ้าแม่นอยู่ว่าซุมเราต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วทางนอกมันเป็นภาษาไทยเนาะที่เรากรอกกับเจ้า อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเบิดเลยทั้งตัวอ่านตัวอิหยัง
อ๋อ
แต่จัก
ต้องได้มาแปลเอา
จะพากันเฮ็ดทั้งแปลทั้งเดาๆแล้วก็ว่าจักสิเป็นแนวใด โอ้ สู้ๆเด้อจ้าขอบคุณทุกคนที่มา
คนงานเยอะแยะค่ะ คนงานเยอะแยะค่ะบ่แม่นเมื่อนำฮอดนี่บ่คือว่าสิไล่ลงอีก ไล่ลงอีกแล้วเนาะ
เคยคาบเดียว
ห่วยคนงานหลาย
พูดแล้วอยู่โน่นอยู่ตรง
เออ แล้วก็คือแล้วเราเฮ็ดแต่ตัวนี้กับในโน่น อืม
น้ำช่องข่าวนึงก็ร้ายมือเกิดให้เธอ เมื่อไรช่องข่าว
ห่วยตะกี้เห็นบ่หักเราเราดำเรายืมได้ตะกี้เราดำพอยายสร้างกับยายรวยเรายืมคือหยังนี่
เดี๋ยวคุณ
หมู่ขึ้นแล้วยังบ่ได้ขึ้นเห็นบ่ปีน่ะ เลยสู้ๆค่ะไพ่ใหม่ค่ะ ไพ่ใหม่ยายลีนะคะ
บ่ได้ดำหน้าหลาย
บ่ได้ดำมีแต่พอพาบ้านบ่ มีแต่เขาว่านแล้วบ่ได้ดำ บ่ได้ได้ผัวแล้วบ่ได้ดำนาเนาะ ก็ดีแต่ว่า ฉันเธอลืมได้ละ
เลยดำลูกปี
แล้วชอบซ้ำมือ
ถ้าอะไรเธอสิลืมได้ว่าดำหน้าเป็นอะไร
ดำไว้เฮ้ย
อืม อาเจ้าข่าวพระเสี้ยวเจ้าข่าว
โอ้ย โอ้ยลูกลูกห้ามตีดำปีนโอ้โห
โว้ยก็บ่เป็นจะได้น้องทำได้ยังดำเป็น น้องทำก็ยังดำเป็นอยู่ อ่านางเบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ยนางเบิ้งระวังตกคันแท่นาเด้อค่ะ ระวังตกคันแท่นาทวนนะคะ ทางนี้ผู้น้องทำกระดำหน้าเป็นเด้อ บ่ได้ทำมาละเด้อ เอาสู้ๆบักน้อยสู้ๆเคยไหมไพ่ไหม แข็งขัน <laughs> เริ่มแรงแข็งขัน ตายเขาสิไปเอานาหน้าข่อยแล้วเขาไทย เขาดำหนี้ข่อยเลย พักโยกอีกก่อนจะกินน้ำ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  สะบัดแดดตายแทนไม่มา โพดโพ
เอาแต่แต่ของข่อยมันบ่ได้เพิ่นมาดำมันเผาหนี
โย่ยมันมีเวียกเฮ้ย มันมึงมาดำเฮิงเฮิงพะแดดตายกระแล้ว คอยเห็นกระถือผ้าอ่อนๆอยู่ มีแต่วิ่งเดี๋ยวนี้นะ น้อยหัวจุบลงให้ <laughs> ตายทั้งแม่ทั้งลูกได้นี่นั่น โอ้ยพักเราได้เมื่อยแล้วพักเราได้ ขณะนี้เวลา โอ้ยเขาก็สิบโมงเขามาแดดตายแท้ ใครแต่มันคนลาย ใครแต่ว่าคนลาย โอ้ยสองไอ้น้อง ผู้เสือเขียวนี่ทนแดดอะไร ทนแดดเหลือเกิน หมวกกับบ่ใส่ใส่แค่แนวกับบ่ใส่ ผู้ใดเป็นอ้ายผู้ใดเป็นน้อง
ตัวผู้ชายนั่นแหละอ้าย
เอา
ผู้ชายหันนอก
เออผู้ชายน่ะน้อง
เอ้าคือใหญ่กว่า
น้องเออน้องและใหญ่กว่า
<laughs> ขนาดไม่ใช่รวยอยู่กับตลอดยังเบิ่งบ่ออก คอยน่ะเบิ่งแขว
แก้มนั่น
คอยจื้อแขว
เบิ่งแก้มนั่น
อ่ะ
มันบ่ได้คือกันซ้ำ
เออแม่นความหำ
เจ้าละแยกแยะออกเฮ้ย สีมอน คอนชัยสีมอนน่ะอ้าย
เฮาสิกิน
กุบอยู่ในตูบเฮานั่น
เฮาสิกิน
พรชัยน่ะนอง เป็นจังไดคะหญิง
เอาไม่แต่
เหียกเสร็จ
มันอยากออก
<laughs> อย่าพาว่าวนะเจ้าของยังบ่ทันได้ดำ อย่าพาว่าวแนวนั้น ของเธอยังบ่ทันได้ลงมือ อันนี้มันเพิ่งเริ่มต้น
คือแดดตายมันแพ้
จังว่าก้อนเมฆน่ะก็หลายหลายหากบ่ได้บดได้บัง
เมื่อยเยอะ
อุกอ่างทางใจ
จะเมื่อยยี่จอย
ฝนบ่ตกมันก็โทษกูนี่
โทษแต่
<laughs>
ฝนตกซุมือมันก็โทษกูน้ำท่วมมึงก็โทษกู
ว่า
เอา
เออฝนบ่ตกก็โทษกูมันยังโพดเลยเด้อมันผิดบอกกระเทยนี่มันผิด
เออ
ผิดแต่แล้วเป็นกระเทยนะมันผิด
บ่ โอ้โพด
คัน
คันเชิงก็ไปเชิงอยู่เท่าใช้เชิงคันเชิงไม่ใช่เชิงไปเลย บ่ได้เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
คันกูตายเนี่ยมึงสิโทษไผบ่
เออ
<laughs> ฮะมันสิบ่นำไปโทษไผอีกบาดนี้
โทษอีมันบ่ตายนั่นแล้วมันตายขึ้นยัง
<laughs> มันตายก็โทษมันอีกวะ <laughs> ตายเลยขนาดตายกันยังผิดอีกมึงอย่าตายเพราะฉะนั้นแหละ
เช้าเป็นกระเทยนะกู ไพ่กระเทยกันไป
เอาเมีย
ไพ่กระเทยเฮ้ยบางทีไพ่เป็นกระเทย ไพ่
เจ้า
ไพ่เป็นไหน
ไปเป็นกระเทยซ้ำ
เสียเอาเมียหรือบ่ เสียเอาเมียหรือบ่
ยังหัวยังตึงทีวีตั้งเมื่อคืน
ต้มยำปลาเมื่อคืนนี่ซีมเป็นอะไรลุงกีว่าโอ้ยเป็นยังจังบ่เฮ็ดหวานทำแล้วใช่ไหมวะ
หวาน
มันหวาน หวานต้มยำ
ตักแต่เกลือใช่เกลือผัด
เออ
มันคือกันกับปรุงน้ำตาลมันตักน้ำตาลใช่คือสิแม่น เพิ่นว่ากูใช่เธอบอกจะสิบ่ทงเพิ่นว่าจะสิเพิ่นกระปุกยังยังบ่เข้มเพิ่นว่า
ซ้ำกันกับต้มเกลือต้ม
แค่คน
เพิ่ม
ซีนใส่
น้ำตาลใช่
เพิ่ม
น้ำตาล
มันขาวเลยน้ำตาลขาว
ไปอีกเอ็มร้อยห้อยห้าสิบเข้าไปอีก
มันน้ำตาลขาวมันคือกันกับเม็ดเป็นหัวกระปุกบ่กระปุกมันก็คือกัน
ปึ้งบ่ดิบ่เฮ้ย ช่วงว่าบ่
อะไรยัง
ผักโฮมผักโฮมผักแห้งผักเศร้าเอาแห้งก่อน
ยังบ่เฮ็ดหวานใช่มันว่า
ฮ้อนไปกุ๊บบ่เอามา
โอ้พนักงานไทยกันยังไทยอยู่บ่หยุดเลยค่ะ
เขาบอกให้ไปเอากุ๊บเขายังตูบนั่น
อันไหน
มัน
ไผ
โอ้ยมันบ่ลื่นแต่เราก็ได้ตูบก็ได้
ละกัน อันนี้
เขามีรถเขาสั่ง
เฮ็ดมันนี่นะ
เน่นวะในตีนแน่น
เขาบ่เอา
มันมุดมัดแต่เขาบ่เคยใส่เลย เจ้าบ่แหมบ่หำ
เมื่อวานคืนนี่ได้เอาเมือนเพียง
โอ้โห
เก่งในแพ้มันไข่โทษมาหาต้องเฮ้ย
ชวอน
กูอยากดิ
อยากดิ
<laughs> มึงอย่าทวงของหมู่มึงก้มเบิ่งของเจ้าของหั่น
อยากดิ อยากอีกไหน กูอยากดิว่าจะคล้องได้ไหนมันเหลือไข่เดียวนะ
เอา
<laughs> บ้ากระเดียวว่ามันไปผ้าตอนนั้นมันผ้าเสื้อมันบ่ได้ผ้าออก
เอาเด็กทำนี่นะค่ะ
เธอเป็นผู้เห็นบ่
จ้า
เธอเอาไปฟังบ่เธอเอาไปอะไร
เห็นอะไรอันอันอันเจ๊แหล่เป็นผู้ไปดำสิบ่เห็นไปจังได๋ฮะ
เออเขาเอาไว้บ่เฮ้ยคืออะไร
พูดไปบ้างอยู่เงากระโดดบ้าง
ก็เดี๋ยวว่าเขาเก็บใส่ขวดโลไว้เฮ้ยไว้เบิ่งเป็นที่ระลึกอันนี้
เขาลูกออกเขามีผัวมาได้
เอา
เอาคุณลูกมันออก
มีแต่มันมีลูก
เอา เอาเข้าหอพิพิธภัณฑ์ไว้อันนี้ไข่อำมาลา
รักใคร
เฮ้ยคันมึงอยากได้ลูกหรือมึงก็ไปเอามาแล้วก็ไปให้หมอเอาเขาเข้าไปคืนให้อีก มือใดมึงอยากได้ลูกมึงพร้อมสิมีลูกแล้วมึงก็เอาเขาไว้อีก บัดมึงบ่อยากได้ลูกมึงก็มึงอยากเสื่องมวนซื่อๆก็
ทำจอกเจ้าไปเฮ็ดหยังนะลูก
เอาออก ป๊อดแต่
ไปอู้มา
แต่ว่าแดดแห้งอะไรนะพี่น้อง
บุขึ้นน้ำโคก
แดดแรงแกงก้าอลีลอคนกับแกงก้าคือกันค่ะบ่ได้ยอมแพ้หลังสุฟ้าหน้าสู่ดินบ่ได้ยอมนะคะ
โอ้เนี่ยจอกเนี่ยโอ้ จอก
คนบ่เคยลงท้องก็ยังบ่ได้ขึ้นเท่าปานนี้
เออพระธาตุน้อยนะ
บ่ฮู้ว่าเป็นเฉพาะมันจังเละเนาะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวได้ทำ
ไล่ให้ขึ้นก็บ่ขึ้น
ได้ยินบ่
ใช้สบายวัดเงินนะ ใครขึ้นตอนนี้เบิด
อืม
หุ่นก็สิได้
โอกาส
อยากได้พัดตำเงินก็ยังว่า
ถ้าได้พยายามได้เป็นชาย
ของพญาเลิศนี่บ่ทันได้เครื่องได้นี่เนาะบ่ทันได้ทองบ่
อยากได้เป็นชายก็ได้
ยัง ยังทงยังอยู่
โอ้ยทุ่งนายังกว้างไก่ไพศาลพี่ดอกเอ้ย
ถ้าจะได้เป็นชายละแมลงลูก
อันนี้ฮะก็แค่เริ่มต้นพูน พี่ผู้ สองแถวบ่ไปนี่ก็ห้องยายแหล่ สามบ่ห้องไผบ้านนะ
นั่งเฮ็ด
กินเลย
เออว่านน้ำบอกคือว่าว่านมันเมิดรถหญิงเธอก็แล้วไว้
ของเขาก็ได้อันตะวัน
ของเขา
ผู้ของอำมาลาอยู่พูน
พูดเข็นว่าแหละแช่ๆผม
โอ้ยอะไรก็แม่นเบิด
ผู้หน้ามาลาพูน
ว่าง โอ้ยว่างทางใจเด้อโอ้ยเมื่อยได้ฉันที่ไม่ได้มาแต่มือนี้แหละอื้อ อ้างเด้อพี่น้องเอ้ย มาลองดำเบิ่งซื่อๆอย่าลืมแต่ละปีมาแหกไว้เทื่อละปีละน้อยดอกพอได้มาแล้วก็หมู่พ่อหมู่บ่ได้ว่าเออมันก็มาดำอยู่พอได้กินนะ
ยันเขาเบิ่งกินข้าวบ
เออเทื่อได้แว่ก็พอได้หมู่ได้เอิ้นกินข้าว
่
ตอนเกี่ยวก็มาใหม่อีก
ซื่อนี่ล่ะ เออเกี่ยวน่ะบ่บ่บ่ซ้ำดำอยู่มันบ่ได้ก้มเงยก้มเงยปานใด เดี๋ยวนี้นะคะ ตั้งแต่ม่านม่านผู้นี้นั่นมิแต่อยากวิ่งก้มเกี่ยวหญ้าก็บ่ได้ โอ้ ใจอีหยังจังว่า
กันจะมามานเลยเนาะ
อืมเฮ้ยแนวนี้จังว่าเองนะก็ได้
มันแพ้หัวบ่มันบ่ได้แพ้ท้อง
อืมแพ้ <laughs> ไอ้เลิศนะก็ได้ เล่าให้น้องให้นุ่ง ก็ยังว่ามันก็วิ่งแต่ว่าเฮ้ยก็เมื่อยม้อยเมื่อยง่ายก็สิตายนี่ น่าก็สิได้ขึ้นก้อนหมู่ <laughs> ก็ไปกินต้มไก่ผู้ก้อนหมู่พุ่นชาวบ้านขึ้นไปเฮ็ดกินแล้ว
พอแล้วครับ
เฮ็ดนาปง อันนั้นเอาลงเอาลง
อ่ะต้องไปยาวต่ออีกโยกนึงกระกันค่ะแต่ว่าสิเก็บ
เอาลง
ภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่นะคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับมาเป็นกำลังใจให้จ้องใหม่เจติลิโอเด้อค่ะแล้วก็ทีมงานดำหน้ามื้อนี้ค่ะ
เอาไปนะว่า
หลังสุฟ้านาสุดินติดตามคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วจ้าสำบายดี
สบาย เจ้าหัน